โอ้ย นี่มันอัปเดตใหญ่สุดพิศวงที่แฟนๆ OnePlus Open รอคอยมานาน จงใจเร้าอารมณ์ด้วยข่าวดีที่กำลังจะพลิกโลกสมาร์ทโฟนพับได้ของคุณไปเลย แต่เดี๋ยวก่อน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดเลยนะ มาดูกันว่า OnePlus Open จะกลายเป็นราชาแห่งการอัปเดตกับ OxygenOS 16 หรือไม่ ข่าวดีระอุดผู้ใช้สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นหนึ่งเดียวจากค่าย OnePlus อย่าง OnePlus Open สามารถเตรียมตัวเข้าสู่งานเลี้ยง Android 16 ได้แล้ววันนี้ ล่าสุดนั้น OnePlus ได้เปิดตัวอัปเดต OxygenOS 16 เวอร์ชัน Stable ที่หมายถึงเวอร์ชันเสถียรและพร้อมใช้งานเต็มรูปแบบ ซึ่งสร้างขึ้นบนพื้นฐานของระบบปฏิบัติการ Android 16 ให้กับ OnePlus Open แล้วอย่างเป็นทางการ แต่เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นนะเพราะมีเรื่องที่น่าสนใจตรงนี้ ตอนนี้การอัปเดตนี้ยังเริ่มทยอยปล่อยเฉพาะในประเทศอินเดียเป็นแห่งแรกเท่านั้น ส่วนประเทศอื่นๆ รวมถึงประเทศไทยของเรา OnePlus ก็ให้คำมั่นสัญญาว่า จะตามมาอีกไม่นาน แน่นอนอดใจรอได้อีกสักเล็กน้อย นี่คือจุดที่อาจทำให้ใครบางคนรู้สึกไม่พอใจ เพราะทำไมต้องเริ่มจากอินเดียก่อน แต่ลองคิดดูสิว่าการทยอยปล่อยแบบนี้ช่วยให้ระบบทำงานได้มั่นคงขึ้น โดยไม่เกิดปัญหาใหญ่โต สำหรับผู้ใช้ที่อยู่ประเทศอินเดียการอัปเดตนี้จะมาถึงผ่านวิธี Over the Air หรือเรียกสั้นๆว่า โอ ที เอ ซึ่งเป็นการอัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ต โดยตรงไม่ต้องเสียเวลาไปร้านเลย เหมือนกับการดาวน์โหลดอัปเดตจากแอปจริงๆ แล้ว มันเป็นทางลัดที่สะดวกมากสำหรับมือใหม่ ที่ไม่รู้เรื่องเทคนิค ในรหัสชุด Build ซี พี เอ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิบหก ศูนย์จุดศูนย์ สองร้อยหนึ่ง เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง และกำลังปล่อยออกมาเป็นชุดๆ in batches เพื่อจัดการไม่ให้เซิร์ฟเวอร์ล่มคุณยังไม่เห็นแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาบนหน้าจอก็ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวอีกประมาณ สองถึงสาม วันก็คงครบทุกคนแน่นอน และนี่คือส่วนที่พิเศษสุดๆเลย Changelog ซึ่งเป็นรายการสรุปฟีเจอร์ใหม่ และการแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆ ที่มาพร้อมกับอัปเดต ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่และน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยล่ะ คล้ายกับที่ OnePlus สิบสอง เพิ่งได้รับอัปเดตเมื่อวานนี้พอดี ใครที่มีความอยากรู้ว่ามีอะไรใหม่บ้าง ต้องเตรียมกาแฟมานั่งจิบแล้ว อ่านกันแบบยาวๆได้เลย เช่นการปรับปรุงความเร็วของระบบ ฟีเจอร์กล้องใหม่ หรือแม้แต่การแก้ไขบั๊กเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจกระทบชีวิตประจำวันของคุณ ข่าวดาราข่าวในกระแสบน Facebook อัปเดต ไวเร็วทันใจคลิกที่นี่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www facebook com slash t com แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือจุดที่น่าคลางแคลงกัน คุณคิดว่า OnePlus ควรเลือกประเทศไหนเป็นแห่งแรก ในการปล่อยอัปเดต อินเดียเหมาะสมหรือไม่ หรือจะดีกว่าถ้าทำพร้อมกันทุกประเทศเพื่อความเท่าเทียม และที่สำคัญกว่านั้น การอัปเดตใหญ่แบบนี้ทำให้สมาร์ทโฟนของคุณดีขึ้นจริง ๆ หรือแค่เป็นการตลาด มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ มีใครคิดว่ามันเร็วไปหรือช้าเกินไปบ้าง